ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่จะได้นำทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมเกษตรกรตัวอย่างเกษตรกรต้นแบบนะครับที่มีอาชีพซึ่ง สร้างรายได้นะครับให้กับครอบครัวเป็นตัวอย่างกับเกษตรกรรายอื่นนะครับวันนี้เรามารู้จักกับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางเจ้าของสวนได้แนะนำตัวให้กับทุกๆท่านได้รับทราบว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ชื่ออะไร
ผมชื่อนายธำรงกลางแก้วครับ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลบ้านแป้งครับอำเภอพรหมบุรีครับแล้วก็
ครับเดิมที่มีอาชีพอะไรอยู่ครับ
ก็รับจ้างทั่วไปอะครับทำนาทำสวนแล้วก็เป็นช่างไฟด้วยผมก็รับซ่อมทำไฟทำอะไรทั่วไปอะครับ
แล้วเรามาดูวันนี้เนี่ยคือทำสวนอะไรกันเอ่ย
ทำสวนอินทผลัมอะครับ
กี่ปีแล้วครับอินทผลัม
อืมตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแรกก็น่าจะอยู่ประมาณห้าปีอะครับห้าปี
แล้วในส่วนของความคิดที่จะมา ปลูกอินทผลัมเนี่ยมันได้ความคิดมายังไง
ก่อนอื่นมันต้องเริ่มจากความชอบก่อนเราไปกินแล้วเราชอบ พอเราชอบเสร็จแล้วเราก็เอ้ย ทำไมเราต้องไปซื้อกินในเมื่อเราเราก็น่าจะปลูกได้เราก็เลยเริ่มจากการที่ศึกษาศึกษาข้อมูลหาข้อมูลมาจากตามอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วทีนี้ก็เลยถึงไปซื้อต้นพันธุ์เอามาเอามาเอามาลองปลูกเองอะครับ
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณสัก
ประมาณน่าจะตอนนี้ที่ที่เป็นสวนอินทผลัมจริงน่าจะอยู่ประมาณแค่สองงานนะครับ
อ่างานแต่ก็ปลูกได้เยอะนะครับแต่ไม่ใช่
ใช่มีอยู่มีอยู่ประมาณยี่สิบต้นนะครับ
ยี่สิบต้นนะครับก็ยี่สิบต้นแล้วก็ให้หมูให้ผลผลิตทั้งหมดอันนี้ก็ที่เห็นอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นความ
ก็ภูมิใจ
ภูมิใจนะครับภูมิใจเนี่ยทราบว่าเมื่อปีที่แล้วก็ได้รายได้พอสมควรนะครับ
ก็ก็ก็พอได้ครับเพราะเมื่อปีที่แล้วต้นเล็กๆมันก็ยังไม่ค่อยออกผลผลิตเท่าไหร่อะ
ปีนี้ด้วยสภาพอากาศที่มันมีเอื้ออำนวยต่อการออกนะครับแล้วก็คิดว่าปีนี้น่าจะออกประมาณสักกี่ตันละ
ใช่ครับ <laughs> บอกบอกเป็นตันไม่ได้ครับ
ออกไม่ตัน ก็ตกลึงก็ประมาณนั้นนะครับสิบกิโลน่าจะได้นะต่อต้นแล้วก็มีอยู่หลายตลาด
โดยโดยเฉลี่ยก็น่าน่าจะอยู่ประมาณนี้
น่าจะได้
ใกล้เคียง
ตอนนี้อยู่ในราคาที่เท่าไหร่
อันนี้ผมขายอยู่โลละสามร้อยครับ
โทษทีนะมีพันธุ์อะไรบ้างที่นี่ที่
มีมีพันธุ์บาฮีสีเหลืองแล้วก็โคไนซี่สีแดงแล้วก็อเมตาฮานสีส้มๆอะครับ
ก็มีหลายหลากหลายสายพันธุ์นะครับหลากหลายสายพันธุ์ก็ถ้าหากว่าท่านสนใจนะครับก็จะออกประมาณเดือนไหนครับ
ก็น่าจะประมาณกลางเดือนกรกฎาครับ
การการนะครับนะท่านใดสนใจในเรื่องการบริโภคอินทผลัมนะครับที่นี่ก็เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ท่านจะหาเรียกหาได้ฝากบอก
ครับ ครับถ้าใครสนใจก็ยินดีต้อนรับครับเข้ามาชิมได้เลยครับที่สวนครับก็เบอร์ผมก็ศูนย์แปดหนึ่งสามหกสี่สี่แปดสองแปดครับชื่อแดงครับ
ถ้าสมมติว่าเกษตรกรจะสนใจรายอื่นอยากสนใจอยากทำได้เนี่ยทาง
เข้าเข้ามาศึกษาได้เลยผมก็ให้ข้อมูลได้เท่าที่ผมรู้อะครับก็น่าจะเยอะอยู่อะเพราะผมทำจนขายได้อะครับผมก็น่าจะรู้รู้ได้ระดับหนึ่งอะครับ
ครับ ผู้ที่สนใจนะสามารถที่จะมาสอบถามหรือเรียนรู้นะครับในเรื่องของการปลูก อินทผลัมนะครับก็คิดว่า ท่านเจ้าของสวนนะครับ ไม่หวงและก็ยินดีที่จะ
ไม่ห่วงไม่ห่วงครับบอกหมด
จะได้เป็นอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจในการปลูกอินทผลัม